สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมานำเสนอนะครับ คลิปที่แล้วผมลงไปแล้วนะครับกับ โตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับปี 2013 ตัว E เด้อพี่น้องเครื่องยนต์ 2005 ตัว E เครื่องยนต์ 2005 สภาพ1ใน100นะครับรถคันนี้ที่ว่าลงไปสวยๆนะครับสภาพ1ใน100รถมือเดียวป้ายแดงนะครับรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์แค่120,000เอาพี่น้องมาชมรอบๆเลยครับ ผมมีเก็บรายละเอียด ฝาท้ายให้แล้วนะครับนี่ สีสันสวยงามเด้อพี่น้องนี่สีสันสวยเลยนะครับ ตอนนี้ให้สีสัน 98%นะครับ 98%เลยนะครับ สีสันเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ พี่น้องนี่ผมติดเพิ่มเติมให้นะครับ ใส่กันชนท้ายให้ไหมนะครับ นี่สีฝาท้ายที่มันรอยบุบมือนั้นครับกับไอ้นี่เฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับ สีบ่เพี้ยนนะครับ สวยเลยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ผู้ใดได้ไปคุ้มพี่น้องรถคันนี้นะครับ สวยมากนะครับ สวยสภาพคัดเกรดเลยนะครับ สภาพ1ใน100นะครับ สภาพ1ใน100งามมางามรถเรียน120,000รถมือเดียวป้ายแดงพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อนะครับ สวยบ่สวยนะครับ สะอาดมากเลยภายในภายนอกนะครับ พี่น้องเอาไปใส่ก็ใส่จนลืมนะครับแทบสิบ่ได้ซ่อนนะครับยางอะลงอะไรบ่ทันได้ลงนะครับ ยังใหม่กิ๊กเลยนะครับ ยังใหม่กิ๊กสภาพสวยๆสะอาดนะครับห้องเครื่องอ่ะไปผมมุมให้เบิ่งห้องเครื่องภาษี68เลยเด้อพี่น้องนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมบ่เคยถอดบ่เคยแกะโตโยต้าอยู่ครบนะครับฝากระโปรงบ่เคยถอดนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวา บ่ถอดนะครับ เพจเดิมทุกอย่างนะครับ เมคอัพนะครับ จุดสปอร์ตของโรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ งามพี่น้องเอาไปใส่แล้วคุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ กับราคาที่ผมจะให้ไปนะครับ พี่น้องว่าคุ้มบ่คุ้มพี่น้องพิจารณาเอาเลยนะครับรถสภาพนี้หายากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงรถปี 2013 ก็จริงนะครับ แต่สภาพ1ใน100ส่งเข้าประกวดได้เลยนะครับสำหรับคนนี้งามอีหลีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ราคาไปนะครับคันนี้นะครับ ผมจะให้ราคาเงินสดเด้อพี่น้อง ราคาเงินสด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เอารถใส่ปีใหม่ ผมให้ในราคา 269,000ราคาเงินสดผมโอนให้ฟรีนะครับ โอนให้พร้อม 269นะครับ แต่ราคาเงินผ่อนนะครับ ราคาเงินผ่อนผมเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายราคาเงินผ่อน 279,000นะครับ สิผ่อนสั้นผ่อนยาวคุยกันอีกเที่ยนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าล้วนๆนะครับสำหรับจะออกรถนะครับช่วงนี้นะครับ แต่ว่าออกรถช่วงนี้ผมจะแนะนำให้ดาวน์ไว้ก่อนพี่น้องดาวน์หลายๆผ่อนถูกๆเอาดีกว่านะครับเอาผมฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หรือสายด่วนมาหาผมได้ 065 089 6968 นะครับร้านผมตั้งอยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ของดีป่าอ้อยพี่น้องฝากไว้นำแน่นะครับวีโก้แชมป์สมาร์ทพรีรันเนอร์ตัวสูงปี 2013 นะครับอ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องสวัสดีครับ